One day vlog in Bangkok นะคะ วันนี้จะพาทุกคนไป Wat Arun ค่ะ เริ่มแรกก็ซื้อตั๋ว เอ็ม อาร์ ที ไปสถานีอิสรภาพนะคะ พอถึงแล้วออกมานะคะ ทุกคนต้องไปประตูนู้นนะ เราออกผิด แล้วก็เปิด map เลยค่ะ เขียนว่า Wat Arun แล้วก็เดินไปตามทางเจอร้านขนมครกค่ะแวะกิน โอ้โห อร่อยมากทุกคน ก็เดินต่อนะคะ อีกแป๊บเดียวไม่ถึง ห้า นาทีค่ะ ก็จะถึงทางเข้ามันมีร้านชุดไทยให้เช่าก็จะเต็มเลย คนไทยเข้าฟรีนะคะ แต่ถ้าใครแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็จะต้องทำบุญนะคะ แล้วก็จะได้ผ้าแบบนี้มาคลุมค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตอนที่เรามานักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็เหมือนเป็นวันพระด้วยทุกคนก็เลยเหมือนมาทำบุญกัน ก็แวะไหว้พระกันนะคะ แล้วก็ไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกัน แนะนำให้ทุกคนนะคะ พกพัดลมพกพามาด้วยนะคะ คือน้องช่วยได้มากเลยค่ะ อากาศมันร้อนมาก แต่พอเราพกมาก็คือแบบว่าพลังชีวิตได้มากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็มีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ทุกคนแต่งตัวชุดไทยแล้วดูน่ารักมากเลยค่ะ และเราก็พลาดไม่ได้ที่จะมาซื้อไอติม signature นะคะ กินเสร็จแล้วก็ซื้อตั๋วข้ามฟากนะคะ สิบ บาทนะคะ ทุกคน แนะนำให้ลงเรือมาแล้วก็นั่งข้างหลังเลยค่ะ ไม่มีคนเลยนะคะ แล้วมันแบบว่าถ่ายรูปได้สวยมาก ไม่แปลกใจเลยค่ะทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติถึงเยอะมาก เพราะขนาดเราเป็นคนไทยเรายังรู้สึกว่าสวยมากจริงๆค่ะ พอขึ้นจากท่าเรือมานะคะ ก็เดินออกมาจากซอยค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวานะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกัน ระหว่างเดินมาก็เจอซอยนี้สวยมากเลยค่ะ ทุกคนต้องแวะถ่ายรูปนะ เป็น signature สุดๆ ถ่ายเสร็จก็เดินมาที่ร้านอาหารค่ะ สรุปได้ร้านศาลารัตนโกสินทร์นะคะ อันนี้น้องพนักงานถ่ายให้สวยมากเลยค่ะทุกคน ก็จะได้วิวแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ Wat Arun แบบนี้นะคะ นั่งเมาท์มอยชิวๆค่ะ อันนี้ชั้นหนึ่งชั้นสองก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ส่วนชั้นห้าก็จะเป็น rooftop ค่ะ ห้องน้ำสวยมากทุกคน อันนี้คือวิวห้องน้ำนะ มองไปเห็น Wat Arun ตอนกลางคืนคือสวยสง่ามาก ขึ้นมาถึงก็คือ Amazing มากเลยค่ะ rooftop ที่ location ดีมาก เห็นทั้ง Wat Arun วัดชัยแล้วก็วัดรอบๆเลยค่ะ feel คือแบบว่า so good นั่งเมาท์มอยไปมาเพลินค่ะ มดกัดค่ะ อันนี้น้องพนักงานเอายาหม่องมาให้ทานนะคะ แล้วก็ให้เลยน่ารักมากเลยค่ะ ถามตลอดว่าเป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วค่ะ นี่คือซอยทางออกนะคะ ทุกคนสวยมาก ออกจากซอยมาก็เลี้ยวซ้ายนะคะ เดินมาเรื่อยๆก็จะมีที่รอแท็กซี่อยู่นะคะ ทุกคนหนึ่งวันในกรุงเทพก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่หาที่เที่ยวกรุงเทพในหนึ่งวันไปตามรอยได้นะคะ